ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปตรวจสอบที่วัดสันติวนาราม หรือวัดอีสานเขียวตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี พบกับพระระวี ระวิวโน หรือพระอาจารย์โอเล่พาผู้สื่อข่าวไปดูวัวเพศเมีย ชื่อเจ้าใบโพอายุราวสามปี เป็นวัวแคระสีแดงสลับขาวกำลังกินฟางอยู่บริเวณวัดอย่างอารมณ์ดี พระอาจารย์ระวีเปิดเผยว่าเมื่อสามปีที่ผ่านมามีญาติโยมได้ไถ่ชีวิตออกมา หลังจากเจ้าของขายให้โรงฆ่าสัตว์ โดยได้ไถ่ชีวิตมาสองตัวคือเจ้าใบโพและเจ้าทองแดงในราคา สามหมื่น บาท ซึ่งลักษณะตามที่เห็นคือตรงหน้าผากคล้ายกับเป็นรูปใบโพสีขาว กีบเท้าวัวสีแดงและหางวัวสีขาวมีกำไลขาสีขาว ตามตำราเชื่อว่าเป็นมงคล เจ้าของที่ไถ่ไม่เลี้ยงไว้จึงมาถวายวัด วัวตัวนี้เป็นวัวที่เชื่องไม่ซุกซนและไม่ทำร้ายผู้คน ใครมาที่วัดสามารถเข้าใกล้และจับได้ทุกคน ซึ่งปกติเจ้าใบโพจะชอบกินน้ำอัดลมกับขนม วัวตัวนี้มาอยู่ที่นี่ก็จะสานต่อเจตนารมณ์ของคนที่ไถ่ชีวิต คือเลี้ยงเอาไว้ และจะไม่ขายจะเลี้ยงจนเขาแก่เฒ่าและหมดอายุขัย พระอาจารย์ระวีบอกอีกว่า บางคนบอกว่าวัวที่มีลักษณะหน้าด่างหางดอกเป็นวัวเทพเจ้า คนขายไม่กล้าขาย และคนฆ่าไม่กล้าฆ่า เพราะกลัวคงเชื่อว่าเป็นวัวมงคลหรือพญาวัว หลังจากคนที่ไถ่ชีวิตวัวตัวนี้มาให้วัด ธุรกิจค้าขายของเขาก็เจริญรุ่งเรือง แถมอาการป่วยก็หายถือว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ตอนนี้มีวัวที่ชาวบ้านไถ่มาถวายวัดรวมทั้งหมด ห้า ตัว หากญาติโยมคนใดอยากจะไถ่ชีวิตวัวควายเอามาถวายวัดที่แห่งนี้ก็ยินดีที่จะเลี้ยงดูให้ เพราะวัดมีสถานที่เลี้ยงในพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่